อันนี้ก็มาไถกลบมันเนาะ นี่ อันนี้ทางน้ำ มาไถกลบมัน ใส่ผานยกร่องเนาะครับ อันนี้ไถเบิกออกแล้วนะครับ ทำรุ่นมันน่ะ ใส่รถไถเนี่ย 40 แรง อันร่องซุมนี้กลบแล้วนี่ เฮาบ่สาดอันให้มันถึงกันเนาะครับ ดิน ในร่องนี้มันถึงกัน ตรงนี้เฮาจะสาดให้มันถึง เกือบถึงโคนนะครับ แต่บ่กลบโคน เพราะว่ามันจะลึกเกินไปครับ ถ้ามันลึกนี่ มันบ่เป็นหัวเลยครับ เห็นบ่ จ่งไว้ เฮาบ่ได้ปักผานยกร่องลงลึก แล้วก็บ่ได้ปักผานปาน มันจะบ่สาดกันเข้าในเกินไป อันนี้ผมก็บ่มีอันขาตั้งกล้องเนาะ เดี๋ยวผมกลบให้เบิ่งร่องนี่ครับ อันปกติผมขี่เร็วกว่านี้เนาะ อันนี้มันต้องถือโทรศัพท์ เนี่ย แบบนี้มันบ่เข้านี่ ปกติผมจะต้องอันเอาผานลง แต่ผมบ่มีมือเนาะ มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์ ล้อหน้าก็ลงร่องนี่พอดี คันรถ สำหรับรถ 40 แรงนะครับ พอ 40 แรงมันเข้าร่องมันนี่ มันจะพอดีมาก ข้อเสียมันต่ำครับ ครับ